สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปที่วัดนะคะ วันนี้ไปทำบุญกันนะคะ ไปค่ะ ออกเดินทางได้ค่ะ เริ่มมองเห็นไกลๆแล้วนะคะ หลังคาวัดค่ะ วัดสีชมพูค่ะ และแล้วเราก็มาถึงวัดเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
งานเต
ไปกันค่ะ เดี๋ยวพาชมค่ะ
ปเรมัจจานิปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิติเตปทากินาปทากินานิปัตตวานลบันตเต ปะทากิเนขอให้โยมและครอบครัวของโยมมีแต่ความสุขค้าขายก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองขอให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองให้อยู่เย็นเป็นสุขอย่าเจ็บอย่าจนขอให้รวยขอให้รวยขอให้รวยสาธุเจริญพรนะโยมนะขอให้รวยจ้ะ
จุดแรกนะคะ เป็นจุดแรกที่พาชมนะคะ
โอเคเหรอเอาเลย ดีจังเลย บอกท่านนะ
ที่วัด
อะไร
ไปต่อกันเลยนะคะ จะเป็นส่วนที่นั่งเล่นนะคะ ในวัดค่ะบรรยากาศดีมากค่ะ ว่างๆก็วันหยุดมา แวะมาทำบุญกันได้นะคะ ที่ ปทุมธานีคลองหนึ่งนะคะ พาชมค่ะ ธรรมชาติมากค่ะ นี่จะเป็นสวนให้เราแบบมานั่งเล่นได้อะ ผ่อนคลายค่ะ เป็นจุดที่สองนะคะ ที่เราพา แวะชมภายในวัดค่ะ พามาชมธรรมชาติในวัดนะคะ มุดเข้าไป มุดเข้าไป มุดเข้าไปค่ะ พบเจอพระพิฆเนศ นี่ค่ะ ได้ยินเสียงอะไรไหมเอ่ย เสียงน้ำตก ลูกอะไร ธรรมศาสตร์ ที่สร้างขึ้นเองนะคะ เป็นจุดที่สองของวัดค่ะ ที่พาเช็คอิน ไปค่ะ จุดที่สามต่อกันเลยนะคะ บรรยากาศเป็นไงบ้างคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ อันนี้เป็นที่วัดนะคะ ที่คลองสองเอ้ยคลองหนึ่งนะคะ จุดที่สามของเรานะคะ วันนี้ ของในวัด ไปค่ะ จุดที่สี่ค่ะ เช็คอินที่วัดนะคะ วันนี้ ยาวๆกันไปเลยค่ะ เป็นศาลากลางน้ำนะคะ ตรงนั้นจะเป็นที่ทานอาหารนะคะ ทานก๋วยเตี๋ยว บรรยากาศดีค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ